อ่ะเดี๋ยววันนี้เริ่มต้นกับเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันเช้าวันนี้นะคะเริ่มต้นกันกับบอร์ดประกันสังคมก่อนเลยกันแล้วกันนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้ประกันตนนะคะซึ่งก็ทางด้านของบอร์ดประกันสังคมค่ะเขาได้มีการเห็นชอบขยายเวลาเข้าถึงการรักษาสองโรคสำคัญเพื่อที่จะให้ผู้ประกันตนเนี่ยได้รับการผ่าตัดรวดเร็วภายในสิบห้าวันเพิ่มวิธีการรักษาด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดด้วยนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะนางมารศรีใจรังสีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าการประชุมคณะกรรมการประกันสังคมหรือบอร์ดประกันสังคมชุดที่สิบสี่ว่าที่ประชุมนะคะได้มีการเห็นชอบให้ดำเนินการโครงการ เอส เอส โอ ห้าหนึ่งห้า ต่อเนื่องสองโรคค่ะก็คือโรคหัตหัตถการโรคหลอดเลือดสมองนะคะแล้วก็โรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะซึ่งก็เดิมเนี่ยหมดเขตไปเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขยายระยะเวลาโครงการต่อตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะให้ผู้ประกันตนเนี่ยได้เข้าถึงการผ่าตัดด้วยความรวดเร็วภายในสิบห้าวันโดยกำหนดโรงพยาบาลที่สามารถเข้าไปรับการรักษาได้ซึ่งเป็นโรงพยาบาลนอกนอกเหนือสิทธิ์ของผู้ประกันตนนะคะโดยกรณีโรคหัวใจมีโรงพยาบาล ในข้อตกลงเนี่ยประมาณสี่แห่งนะเอ่อสี่ สี่สิบแห่งนะคะโรคหลอดเลือดสมองสิบสองแห่งตรวจสอบรายชื่อโรงพยาบาลได้นะคะตรวจสอบรายชื่อบัญชีโรงพยาบาลได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านของบอร์ดประกันสังคมก็ยังมีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาและปรับปรุงหลักสูตรการคำนวณบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า เฉพาะกิจโดยมีนายอนุสรณ์ธรรมใจนะคะเป็นประธานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้แทนที่สำนักงานประกันสังคมนะคะได้จัดไว้นะคะเพื่อที่จะพิจารณาสูตรบำนาญที่ ผ่านความเห็นชอบของบอร์ดประกันสังคมไปเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะให้มีความเป็นธรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะรวมถึงในประเด็นที่มีการตกหล่นหรือว่าโดยคำนึงถึงกรอบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันนะคะพร้อมกันนี้ค่ะที่ประชุมบอร์ดประกันสังคมก็ยังมีมติเห็นชอบให้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในโรคมะเร็งต่อมลูกหมากหรือแล้วก็ช่องช่องทวารหนักด้วยนะคะช่องท้องทวารหนักเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะ ใช้บริการดีๆแบบนี้นะคะโดยเฉพาะผู้ประกันตนนะคะก็ขอให้ มีการตรวจสอบนะคะทางเว็บไซต์ของทางประกันสังคมนะคะ